วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไว้ ขออนุญาตพูดภาษาแถวบ้านนะครับ อ่ะสวัสดีพี่น้องปองปายทั้งหลายแหล่ เออวันนี้ ผมจะพามาทำอันนี้ เอ่อ ลอบกุ้งลอบกุ้งพอดีจะ ไปที่สวนเพื่อนแล้วมันมี มันมีกุ้งนะ ทีนี้ก็ซีไปซื้อกับแพงแพงนะไปถามมากัน อันที่แบบเป็นเป็นมุ้งนะก็ร้อยหนึ่ง ก็เลยอยากลองสูตรนี้ดู ขวดน้ำขวดน้ำนะครับ เอาขวดน้ำมาทำ เนาะ อันนี้ก็ไทยผลลาวไป เดี๋ยวว่ากันเด้อนะครับ อ่าเอาขวดน้ำมา มานี่ขวดใหญ่ นะครับ นี่เลย นะมาตัดมาตัดแล้วก็ใส่หัว เขานะครับ ไป เดี๋ยวผมไปลองทำให้ดูเลยได้สักประมาณตัวนี้เป็นขวดเป็นขวดไอ้ใช่นะ น่าจะหนึ่งจุดเก้าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เนาะปริมาณอยู่ใส่ เอา นี่นี่สองลิตรนี่เกือบ สองลิตรสองลิตรโอเค ไปตัดตัดใส่เลย อ่าอันดับแรกนะครับผมกระซีด เอาขวดน้อย นะครับเอาขวดเล็กมาตัดก่อน ตัดเอาเฉพาะส่วนนี้มัน นะ เพราะว่า โปรดระวังมือด้วยนะครับ ไปลองทำดูกันแล้วกันนะ สูตรนี้เอาเลยบอกกันตรงๆก็คือยังไม่เคยเหมือนกัน เสียงซักผ้า อ่าได้แบบนี้ครับ เราก็จะเอามาใส่นี่ นะ ใส่นี่เข้าไป นะ หรือว่าจะเอาตรงนี้ดีตรงนี้กว่า ครับ ใส่รูเดียวพอนะ เดี๋ยวไปหาปากกาก่อน เดี๋ยว วัดที่ตัดก่อนนะครับ ตัดเลย อ่ะ ครับ ใส่เข้าไป ได้อยู่ได้อยู่
ครับพ่อ มาแล้ว
น่ะแมวเข้ามาแล้วน่ะ ตัวนี้ออกหน่อยมันลึกไป นี่ครับเป็นแบบนี้ ตัดตัวนี้หน่อย
มาแล้ว
หืม
มาแล้ว ปิดแล้ว พ่อต้องใช้กาวนะ
หืม
ต้องใช้กาวร้อน
ตอนร้อนนี่มี
เนาะ ทำไมพ่อไม่ซื้ออ่ะ
มัดเอา
ต้องมัดเอา
นี่ไง เจาะรูมัดเอา ใช้ หัวแรงมัดเอาเจาะรู
หน้าที่มัด พ่อจะเอาตะกร้ามาทำไม
เอามาทำ
เอามาทำอะไรอะพ่อ
รอรอ
เอามาทำอะไรอะพ่อ
อ่าพื้น
จะเอาออกมานะ สองสองตัวเลยเหรอ สองตัวไหม พ่อตัว
อ่ะ
ตัวทำแบบนี้เหมือนที่หนีบเลย
เดี๋ยว เจาะรูก่อนลูก เนี่ยไม่ร้อน อืม เจาะรูรอบๆก่อน เกลือก็มัด
โอ้มันร้อน
ย่างกันพี่หรอข้างหน้าพี่
กระปุกจ้า
เดี๋ยวพี่เหยียบอย่างเงี้ย
พ่อจะเอานี้ไปทำอะไร
มามัดนี่
พอมันหายร้อนยัง
มาแล้ว ไหนดูก่อน เรา ชูเป็นไทยมัด ดึงสิ ดึง ดึง
เนี่ยพ่ออยากนั่งลงด้วย พ่อหายร้อนยัง มันร้อนมันหายร้อนยังพ่อ
ครับ
ฮะ
อ่านครับ
หายร้อนยัง มันเป็นมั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 นเป็นอะไร อ๋อ มา เราจะเราจะเสียบตรงไหนทีนี้
ไหนออกก่อนออกฝั่งนี้ออกนี่มันร้อนเนี่ยออก ถอย
เอาไปเลย พ่อ ขอเอาอันออกก่อนไหม พ่อจะจับกุ้งไปทำอะไร
มากิน
เอากิน แล้วถ้ามีตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กก็
มีแต่ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กก็ปล่อย
พ่อได้ทำอะไรทีนี้ เอามา
อ่ะ ตอนนี้
พ่อเสร็จยัง
เดี๋ยวก็ยังเจาะรูมันก่อน
เรารูตรงไหนด้วย
เจาะรู อ่ะยับพ่อได้ไหม ยับออก
ออฟออฟ
ครับ กับดัก
มันนะ
ไปวิ่งชุดนี้เหรอ
พ่อเจาะดูทำไม
ให้น้ำเข้า
ให้น้ำเข้า
อืม
กุ้งอะไร ไม่ได้จับกุ้งอะไร
กุ้งเล็กกุ้งฝอย
กุ้งเล็กกุ้งปล่อย
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย ว่าจะจับกุ้งฝอยไปทำอะไร
เอามาเอามาก้อย
มาก้อย
อืม
เอามาก้อยแบบไหน
อืม
เอามาก้อยแบบไหน
เอามาก้อยเอามาก้อยกิน
เอามาก้อยกิน
อืม
ถ้าถ้า ถ้าถ้าใช้นี้เสียบ
เสียบทำไม
ก็อยากรู้ อืม น่าปวด
อ่า นี่นะครับไอ้ ฝาขวดน้ำขนาดสามร้อยนะ คอไม่ใช่ฝาคอขวดน้ำรัดด้วยเคเบิลไทสายรัดพลาสติก นะครับอาจจะมีรูบ้างก็ไม่เป็นไร มันจะออกไม่ได้นะ เจาะรูรอบๆเดี๋ยวใช้ หัวแรง ครับโอเคเดี๋ยวทำให้ครบได้เท่าไหร่ก็ค่อยเอาไป ทดสอบกัน